ไม่ดี
ลงไหน
อ่า
I like to move it move it <laughs> I like to move it move it
โอ้ โหกูต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่กัดก้าใช่ไหมเนี่ย
ไปไหนอะ ไม่มีคนลงหรอกเชื่อผมมั้ง
มันทางผ่านเครื่องบินขนาดนั้น
คนเยอะจำหนับ
เต่าต้องปิดแอร์เปิดแอร์เล่นได้แล้วเสียเต่าตอนจะไปปล่อยให้ตัวเองทรมานมัน โอ้โหบีบีกัน4,000ยังซื้อได้
อืม พี่เต๋าเปิร์กแมวทำงานเหมือนมีคนมองอยู่
ทางผ่าน
ตาดำดิไม่มีมันไม่มี perk ตาแดงนะพี่นะ <laughs> มีแต่ตาดำนะ
บ้าน
อ้าวปานนี่ก็คุยกูไปละ เจอเบเรียล อ้าวจะเล่น AK ตลอดเลยนี่
เออเขาท็อปฟอร์มนี่ไง AK อ่ะ เจอแล้ว แล้วก็มาตายคนเดียว
ไกลจำหนับ
พี่จะเอารักษาเอาตัวรอดอีกรอบนึง อุ้ยชอบไบซ่อนเอาไบซ่อน
ตรงนี้มีหมวกสองอ่ะ พี่เต๋า AK อะ AK
เดี๋ยวเก็บกระสุนไปให้
ผมเหลือกระสุนไม่ให้30นัดนะผมเก็บมันตอนนี้60ผมเก็บไป30
พี่เก็บออก ออก ออก อะไรวะ
พี่เต๋า AK อยู่บ้านนี้นะ
เก็บเสียง เก็บเสียงเออเดี๋ยวกระสุนกับอันนั้นไปให้ กระสุนกับเก็บเสียง DMR ไปให้
ใครดูหนังจีนวะ เฮ้ย SKS ล่ะทุกคน ใช้สิ <laughs> ใช้สิ
เอานะ เอาอะไรต่อจะเอาอะไร
ใช้สิ
กระสุนใช่ปะ พี่เก็บเสียง เออ อ้าวพี่ไม่มียาค่ะ เก็บหมดแล้วเหรอตรงนั้นน่ะ
<laughs> ไม่มีพี่ไม่มี เฮ้ย
อุ้ยอย่าลืมนะพี่ต้องทำอะไรอย่างเนี้ย
ขนลุกว่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์
ตื่นตอนเช้าเป็นจะปาดผลจะตะไกลละไกลเป็นตาบาดในมอเตอร์ไซค์ไปจอดบิดไม่ใส่ใจโอ้โห ตาดำ ประเทศไทยไม่ใช่เตาโอบพี่กระทะเลยแหละ พี่เต๋าหมวกสองบ้านนี้เด้อ
มีมอไซค์ป่ะ มอไซค์ไหม
โอ้ เฮ้ยมี SLR อยู่ตรงนี้ด้วยแหละฮัลโหล ข้างบนพี่เต๋า
เฮ้ยทำไมจอดรถเท่จังเลยอ่ะ หมวกสองหมวกสองเต่าได้ยัง หมวกสอง อะไรข้างล่าง
เอ้าเราวิ่งมาถึงบ้านน้ำตอนไหนวะเฮ้ยอะไร
ต้องพาพี่ไปขี่มอเตอร์ไซค์กลับแล้วเฮ้ยคนคนคน
ใครสะกิดใครสะกิด
คนบอดพี่ขอพี่ขอพี่ขอ อ๋อเขาขอ น่ะแล้ว damage ก็ไม่ขึ้นอ่ะ ความ ไม่หมดเหรอ
อุ้ยบอทเอาคูณ2มาให้ด้วยขอบคุณครับ ดูดิพี่ผมไม่ได้ดูอะ
เอาแล้วบ้านนั้นไม่เอาอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ผมมาใครตรงบ้านพี่ไม่ได้เก็บหมวกหมดเหรอ พี่สาวกระสุน SLR เต็มเลยพี่ตรงนี้ มาร์คผิดอะมาร์คเบเลียว
อะไร อยู่ๆก็เดินมาหาเว้ย
บ้านผมตรงบ้านผมอะ ไม่มีอ่ะพี่ไม่มีเลย
อุ้ยอยากเปลี่ยนปืนแต่ไปเปลี่ยนปืนกับบอท
พี่วิ่งกลับไปบ้านเดิมดิ มีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้สโคปติด DMR ยังไม่มีมีแต่คูณ2ไม่มีใครเข้าเอาปืนพกยิงกันหรอกนะ <laughs> ยกเว้นกระสุนจะหมดอ่ะ
เอาเขาสไนสองกระบอกก็เล่นมาแล้ว
เอาไปเปิดประตู
เออจะเล่นปืนพกก็จะเป็นไร
เออ
อุ้ย
ใครวะพี่หญิง
พี่มือลั่นปื้ม
ตกใจเลยกูนึกว่ากูโดน SLR หรือ M24 โขกที่ไหน แม่งระยะเผาขนเลยอะ
ไปซะ เฮ้ย
พี่ดาวรอด้วย
อยากได้มอเตอร์ไซค์ ถ้าเจอมอเตอร์ไซค์บอกหน่อยสิ
ผมมอง เออผมเอาไว้เวลาผมเล่น M4 ผมไว้ใส่คูณ2กับไอ้ red dot เอียงอ่ะ คือมันจี อะไรแบบนั้น คือมันที ทำไมมันเอาแบบพวกมีดอย่างเงี้ยมันเอาแบบมีดฟันคนอื่นได้แต่มันทำไมมันเอามีดแบบพังประตูไม่ได้วะ
เอา M4 ป่ะเนี่ย
นี่เต๋ากระสุนอีกแล้วเต็มเลย ผมมี175พี่ต้องไปเจอ ไอ้นี่พี่บาเซลกี้กับเดวูโจพ่อทุกสถาบันแม่งไปได้ทุกแมตช์
มีใครเห็นอันนี้มารถมอไซค์ป่ะ
เหมือนลืมอะไร ช่างมันเถอะ
เต๋าต้องบอกตัวเองเต๋าบอกพี่ไม่ได้ พี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> damage ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
อยากเล่นเอเปก บันไดอยู่ไหนวะหาทางขึ้นไม่เจอ
เอาให้มันเหลือสักประมาณ
เวอากระได ใช่กระได กระได
ปายมันขึ้นไปทำอะไรข้างบนอ่ะ
ไม่มีกระสุนเขียวเลย ตะโขบก็ไม่มี
โอ้โห
เยี่ยว่ะ
เล่นมาตั้งนานกระเป๋ายังเป็นกระเป๋าหนึ่งอยู่เลย
ออฟตัด เขาไม่ได้จ่ายแต่ผมอยากจะพูด พี่เต๋าผมเจอ red dot เดี๋ยวผมเก็บไปให้ ผมมีแล้วให้ไม่เป็นไร
300 เมตรใช่ไหม มาร์กเลยแบบขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ทั้งเกมได้แต่ปืนพก <laughs> ยิงบอท <laughs> มันดู damage ยังไงว่าเราทำ damage ไว้เท่าไหร่ ต้องไปดูตอนจบเกมเหรอ
สรุปสุดท้ายแผ่น อ่ะฮะ ผ่านแล้วเลยน่าจะเจอแล้วนี่
ใครจะเอายาบอกผมนะผมมี first aid อยู่4อัน ดุนอ๋อ ไม่เล่นนะพี่ รู้สึกเหมือนเป็นขยะดีๆ ใครเอาบ้างผมเจอ M24 ผมเจอ M24 ใครเอาบ้าง พี่ฟิน เอา M24 เปล่า อยู่บ้านเนี้ย
M24 ใครจะเอา
เฮ้ยพี่เต๋าเอาว่าผมให้ผมไม่เอาอ่ะผมมาใช้แล้วกันพี่เต๋าผมมีคูณ8เอาปะ ฮะ ทำไมวันนี้กูเจออะไรกูเจอแต่ของดีๆวะแจกของอีกแน่เลยเฮ้ยเอ้ย เพิ่งแดกสดๆน่ายืมไปหมด โอ้โห นี่ขับรถมาเอาถึงที่เลยเหรอ อันนี้
อ๋อมอเตอร์ไซค์อะไรวะเนี่ย ไรเดอร์คืออะไร
พี่เต๋าบอกว่าของมันต้องใช้ โห ไม่ค่อยได้ดู ยังไม่มีเลยพี่มีอยู่80เนี่ย แต่ว่า อ๋อ โอเคพี่เดี๋ยวผมไปเอาไปเดี๋ยวขอรูดบ้านก่อน เผื่อเจอ ขอบคุณครับ นี่บ้านนั้นมีกระสุนเขียวไหมจะได้เก็บทีเดียวไปเลย เฮ้ยกระเป๋าสองใครดอกไว้วะ
มีกระเป๋าสองป่ะ
สีสวยซะเลย
มีกระเป๋าสองมั้งป่ะ
หลอกให้เสียตังค์
เล่นตั้งนานยังมีกระเป๋าหนึ่ง
<laughs> นี่พี่ต้องเอาพี่เต๋า
เต่าพุดดี้เหรอ
พี่ออยต้องไปลองให้เขาซื้อดิตอนมันเข้าอ่ะ Green Hell อ่ะว่า2007 อ่ะเพราะกราฟิกดีจัดอ่ะ
เฮ้ย มีรถมี รถอยู่บ้านพี่
เกม Survival อ่ะ
อยู่ข้างหน้า
Green Hell อ่ะ2007เลยนะ ว่างๆก็เอามาให้น้อง Activate เล่นหน่อยอยากเล่นหรอ เฮ้ยอยากเล่น เป่าหูเป่าหู
ปื้มปื้มตัวเต่ามันเคลื่อนที่อยู่ไหม
ขยับอยู่ กำลังเข้าตี้อยู่มั้งเนี่ย ขับรถไปมาอยู่
ตัวละครมันเคลื่อนที่อยู่ปะ
ขยับอยู่มั้ง ขับรถถอยหลังไปแล้วก็ขับหน้าขับไปข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังไปข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังนี่เรียกขยับอยู่ไหมอะพี่ นี่เข้ามาแล้วเนี่ย
เน็ตตัดเหรอ เออเวลานี่ของเต่าหรือเปล่า เร็วๆนะมัน
ดีไม่ห่างเหิน <laughs>
ยังแต่วงใกล้จะบีบมาแล้ว
ไม่เคยอ่ะ ผมไม่ทำเหมือนพี่แล้วพี่ผมไม่ทำเหมือนพี่หรอกเรื่องระยำระยำอ่ะ ไอ้เต๋าวงบีบมา
มันมีรถเขียวตรงอยู่ตรง ร้าน
จะบีบด่าพี่เยอะเลย
ไม่ได้นะเต่าต้องไม่ตาย
เลือดจะลดเลือดลดเลยพี่ลดรัวๆเลย
เรือกำลังลงมาแล้วใช่ไหม เออเห็นเพราะว่าเห็นรูปอะไรมันยังไม่อะไร
เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง
วงใหม่กำลังมา
พี่เต่าเลือดลดเกินครึ่งหลอดแล้วนะเกินครึ่งหลอดแล้วนะพี่
วงเล็กแล้วแบบ คน 30
ผมต้องหารถไปชูพี่แล้วแหละผมว่าน่าจะไม่ทัน พี่ฟินจอดรถไปอยู่ปะ
airdrop ฟีด airdrop
ทันนะ
นี่เลยซ้ายมือตรง N N
นายใครอยากจะเห็นกูกับมันดูมันแทร็กเกี่ยวกันอย่างแง่ ถ้ามึงกับกูรวมกันฉันแม่งไปด้วยกันก็คงจะมันอย่างเงี้ย
N พี่ค้ำให้ไม่ได้นะ
เราไม่ต้องไปสนใจโอสโกนิวสโกครูมันก็ครูกูแหละเอ้ ยิงทิ้งเลยพี่
อ้าว
ไดฮาร์ดพี่เห็นกดไดฮาร์ดกดไดฮาร์ด อ๋อส้นตีนส้นตีน โอ้ยมึงก็ยิงกูจังเลยพวกส้นตีน
เพื่อนพี่ไม่มีสโมกอามาลูก
อันเดอร์ส้นตีน เดี๋ยวน้อง drop smoke ให้เดี๋ยวน้อง drop smoke ให้ เดี๋ยวที่ smoke หรือระเบิดโอเคดีมาก โอ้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  very good
ที่ไหน อยากกระดุกกระดิก
ปั๊มยาแป๊บ เหตุเกิดจากความเหงา เฮ้ย เออเออเออโอ้โอ้ รับทราบ
มีสโมกอยู่ตรงพี่เปล่า
เดี๋ยวผมถอยไปหาพี่เต๋าก่อนดีกว่า พี่เต๋าวงนะ เหตุเกิดจาก airdrop เออ
อารมณ์มาก
โดนเจ็บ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  โอ้ย พี่วิ่งออกขวาไปหาพี่นะ พี่ผมโดน
สวย
พี่ผมโดน ผมโดนล้อม cover หน่อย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  โอเคครับ ได้แล้วพี่ได้แล้วเข้ามาได้แล้ว
มันในนี่มันหวานหวานกรอบๆหน่อยๆกรอบๆนิดเดียวเองอ่ะ
บ้านมีศูนย์เขียวไหม
ไม่งั้นก็ต้องรอเย็นตลาดนะ นิ่มหมดละ
พี่เต่าข้างหน้าผม ทิศเอ็น ทิศเอ็น มีคน เดี๋ยวด้านหน้าผมเลย
อยู่ตรงไหนวะ
เจ็บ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 หนึ่งเจ็บหนึ่ง
ฟินเห็นป่ะเห็นป่ะ85 85ชุดขาวชุดขาวกำลังเดินมาหน้าเราเลยเห็นไหมน่ะ85ไป80 แล้ว80ชุดขาว
สวย ไหนวะ พี่เต่าอยู่ไหนอะ
airdrop ตกอีกแล้ว airdrop ตกอีกแล้ว
เจ็บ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  กูเนี่ยเจ็บ โอ้ไอ้ดอกมึงก็ลงยังเลยพี่มันตรงนั้นมันโดนวงบีบไปหมดแล้วนะ พี่เห็นบนเขาป่ะบนเขาป่ะไกลๆอ่ะไกลๆอ่ะ
มันจะมาหาเราแล้วใช่ไหม
มันปาระเบิดมาตรงนี้คือกูจบเลยนะ สวย M24
สวยฟินจะมา
กูจัด หลังหินหลังหิน25 25 25หลังหินเห็นไหม ตรง airdrop ตรงพุ่มเห็นไหมตรงพุ่ม นอนอยู่ โดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด
เฮ้ยยังไงเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง airdrop
หลังหินยังตายไม่หมดนะเหลือฝั่งซ้ายเรายังตายไม่หมด เหลือตัวหนึ่ง ไม่เกาะกลุ่มไม่เกาะกลุ่ม <laughs> เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเป็นกลุ่ม ค่อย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 ขยับเข้าวงไปค่อยขยับเข้าวงไปวิ่งลอดต้นไม้ไป ค่อย เบาได้เบา ให้เต่าระวังนะเราอยู่ต่ำกว่ามัน ปั๊มยารอเลย ผมมียาแก้ผมมียาน้ำมาหนึ่ง อยู่ฝั่งซ้ายเรา
เฮ้ยเหมือนมีคนยิงมา
บอกกันอยู่ฝั่งซ้ายเราน่ะ ไอ้ข้างหน้าเราตัวหนึ่งข้างหน้าเราตัวหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม น็อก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 
สวย
วิ่งเข้าวงมา ตายตายวงหนึ่งตัวตายวงหนึ่งตัวตายวงหนึ่งตัว
อยู่ในห้องน้ำไม่ต้องมีแน่เลย
เออ
เหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้ว
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ฮะ
อีกบวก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  สวย
<laughs>